รู้ไหมว่าทำไมบางทีตอนเช้าๆ หมาถึงชอบหอน แบบเพิ่งพระอาทิตย์ขึ้นได้แป๊บเดียวก็ร้อง อู้ มาซะแล้ว ฟังดูแปลกเนอะ แต่จริงๆ แล้วมันมีทฤษฎีที่น่าสนใจอยู่นะ หมาน่ะเขาได้ยินเสียงดีกว่าคนเราตั้ง 4 เท่า เสียงลม เสียงนกร้อง หรือแค่แสงเริ่มเปลี่ยนตอนเช้า บางทีก็พอจะกระตุ้นให้มันหอนได้เลย มีนักวิจัยเชื่อว่านี่อาจเป็นสัญชาตญาณที่ตกทอดมาจากบรรพบุรุษของหมา นั่นก็คือ หมาป่า เหมือนเป็นการส่งเสียงทักทาย ตอบสนอง หรือบอกเขตแดนในแบบฉบับของเขา มีงานวิจัยปี 2020 ที่บอกว่า สุนัขกว่า 60% หอนตอนพระอาทิตย์ขึ้น เพราะตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงของแสง ถ้าสังเกตดีๆ ตอนเช้าแถวบ้านเราก็มีเหมือนกัน บางตัวหอนพร้อมไก่ขันเลยด้วยซ้ำ เหมือนหมาก็มีนาฬิกาชีวิตเป็นของตัวเองแหละเนอะ เรื่องน่ารู้มีอีกเพียบ กดติดตามไว้ดูได้เลยนะ